สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเก็บมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศในสวนตอนนี้กำลังจะเริ่มสุก เก็บไปหลายรอบแล้วแหละ ทีนี้จะให้ดูหลังจากเก็บมะเขือเทศแล้วจะมาเก็บนี่ กำลังเยอะๆเลย แต่เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศก่อน เข้ามาในตู้ก็ได้กลิ่นเจ้านี่เลย กลิ่นเขาแรงเนาะ ต้นเขาก็งามสมบูรณ์มากเลยนะ ดูซิว่าเขาจะโตไปสักแค่ไหน ไปค่ะ ไป เก็บมะเขือเทศก่อน แล้วค่อยมาดูว่าจะมีอย่างอื่นให้เล็มไหม มะเขือก็ดอกเต็ม ชื่นใจเนาะ โอ้โห ล้มระเนระนาดทุกคนเลย เก็บค่ะ จะได้เอาไปใช้ที่ร้าน เก็บไปทิ้งไว้ เดี๋ยวเขาก็ทยอยแดง ช่วงนี้ดีเลยที่ร้านไม่ได้สั่งมะเขือเทศ ก็เก็บไปจากบ้าน ก็ลดต้นทุนไปได้เนาะ แล้วก็มีความสุขด้วย เราปลูก แล้วก็มันเป็น งานอดิเรกเนาะ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์เขาเนี่ย สุดยอดเลย ไม่ได้ ใช้อะไรมาฉีดนะ ปล่อยเขาตามธรรมชาติเลย ปล่อยเขาตามธรรมชาติเลยค่ะ ถ้าตัวไหนทากเจาะเราก็ไม่เอา เหลือจากทากแล้วเราค่อยเอา <laughs> แบ่งกัน ปีนี้ทากว่าไปแล้วก็ไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะว่า ปีนี้แล้ง ฝนไม่ค่อยตก ตอนนี้แดดก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่าไม่ร้อนมากเหมือนที่ผ่านมา กำลังดี นี่ก็เก็บไปเนาะ เดี๋ยวเขาก็แดง นี่ดูสิ ต้นเขาล้มไง หนักไง ก็จะมากองอยู่ที่พื้นนี่แหละ ลูกก็เล็กบ้าง แล้วก็ใหญ่บ้าง เป็นธรรมดาเนาะ เราไม่ได้คัดลูกเล็กทิ้ง คือเราแบบปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาติเลยอะ ลูกใหญ่ เยอะเลย ลูกเล็กก็เยอะ เก็บหมดแหละ ยกเว้นลูกที่โดนเจาะแล้วก็ทิ้งไป เนี่ยยังกองอยู่เนี่ย ที่แบบ รอที่จะสุกอยู่ที่พื้นเนี่ยก็เยอะ งามๆชื่นใจชื่นใจ ไม่ต้องสั่งเลยค่ะผักนี้ที่ร้าน มีผักจากบ้านไปใช้ มีอีก ตัดแล้วก็ ช่วยแบ่งเบาภาระของต้นเนาะ ไม่หนักเท่าไหร่ นี่ แบ่งไปได้แบ่งเบาภาระได้หลายขีดเลยแหละ ยอดก็ตัดเถอะเนาะ ความสุขเนาะ เมื่อ วันไหน วันซืนหรือเปล่า ก็เพิ่งจะเก็บมะเขือเปราะกับมะเขือยาว ส่งไปให้น้องๆ จะเต็มถาดแล้วเนี่ย ตรงที่ดกมาก ตัดใบทิ้งบ้าง เขาจะได้โดนแดดจังๆ เพราะวันนี้ก็เท่าไหร่ละ วันที่1วันที่1วันนี้วันที่1กันยานะคะ ใครถูกหวยบ้าง ใครรวยบ้างคะวันนี้ ถูกหวยร่ำรวยกันไหมคะวันนี้วันที่1ส่วนคนถามนี่ไม่ถูกนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ซื้อ ไม่มีเลขเด็ด โอ้ยลูกนี้ ลูกเล็กๆก็ยังอุตส่าห์แดง นี่ น้อยๆเก็บเหมือนกันไม่ทิ้งนะคะ นี่ ตัดออกไปแล้วก็ แบ่งเบาภาระให้ต้น ไม่หนักเท่าไหร่ ชื่นใจ กองอยู่นี่ ดูดิ เดี๋ยวเอามาค้างไว้ตรงนี้ดีกว่า ฝากหน่อยนะคะ ฝากต้นนี้ไว้หน่อย ตัดใบทิ้งบ้างค่ะทุกคน แล้วก็แขนงก็ตัดทิ้ง เพราะว่าจะได้ไม่แย่งอาหาร ไป ดู เต็มแล้วเนี่ย ถาดก็เต็มแล้วนะ ก็เลยไปเอา กระมังมาใส่อีก ยังต้องเก็บเยอะ อุ้ยนี่แดงทั้งพวงเลยเนี่ย จะให้ดู ไม่ใช่แดงทั้งพวงหรอก แดงเกือบทั้งพวง จะเลิศอะไรอย่างนี้ เพลิน นี่ ข้างในนี่ยังมีอีก นี่แหละความสุขของคนที่อยู่เมืองนอกเมืองหนาวนะคะ มีโอกาสปลูกผักแค่ปีละ3 เดือน ก็ต้องรีบๆทำเวลา ปลูก นี่คือโดนเจาะนะคะ แล้วก็ไม่เอาให้เขาไปเถอะ เจาะ นี่2 ลูกนี่โดนเจาะ ทิ้งไป แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เจาะทุกลูกไง แบ่งกันกิน ทิ้งไป ยังต้องเก็บอีกเยอะ อันนี้ลูกไม่ค่อยไม่โตเท่าไหร่ ถ้าดกมากๆเขาก็ไม่ค่อยโตเนาะ มะเขือเชอรี่ก็กำลังแดงๆเลย เดี๋ยวก็จะต้องไปเก็บเหมือนกัน ไว้กินเล่น ใส่ยำเนาะ ฟักทอง เมื่อวานนี้เก็บไปลูกหนึ่งนะคะ เก็บไปลูกหนึ่งเอาไปแกงไตปลา สุดยอดอร่อยแน่นๆเลย เดี๋ยวขอเก็บอันนี้หน่อยนะคะ เก็บอันนี้หน่อย นี่ค่ะทุกคน ได้สอง กะละมังเต็มๆเลยถาดเต็มๆเลยกี่กิโลไม่รู้นะเนี่ย ตอนนี้ละค่ะเดี๋ยวขอตัวไปเก็บถั่วพูก่อนนะคะ มือดำปี หลังจากเก็บถั่วพูแล้วก็จะไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ